ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการแม่ครัวหัววิทย์ by ครูชมบีในวันนี้ค่ะ ในวันนี้แม่ครัววิทย์ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะ จะเป็นเรื่องราวของขนมชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเคยฮิตกันมาแล้วนะคะ ช่วงหนึ่งแล้วก็ดูกระแสเนี่ยจะเงียบๆไป แต่หลังๆมาเนี่ยก็ เห็นว่ากลับมานะคะได้รับความนิยมอีกเหมือนเคยนะคะไม่ได้หายไปตามกาลเวลานั่นก็คือขนมควันทะลักนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วนะคะก็ต้องบอกคุณผู้ฟังว่าตัวขนมควันทะลักเนี่ยนะคะเป็นขนมที่มีองค์ประกอบ เป็นตัวขนมขบเคี้ยวธรรมดาเนี่ยแหละก็คือเป็นเหมือนขนมพวกคอนพัฟนะคะขนมข้าวโพดอบกรอบหลากสีนำมาตัดเป็นท่อนๆแต่อีกหนึ่งองค์ประกอบหนึ่งที่บอกว่าอันตรายนั่นก็คือเขาเอาขนมคอนพัฟหรือข้าวโพดอบกรอบหลากสีที่เป็นท่อนๆเนี่ยเอามาผสมคลุกเคล้าเข้ากับไนโตรเจนเหลว แล้วก็ทำให้ลักษณะของขนมเนี่ยมีลักษณะเหมือนเป็นภูเขาไฟ เหมือนมีเตาควัน พวยพุ่งออกมาจากตัวขนม บางครั้งนะในคนไทยเนี่ยเราจะเรียกขนมต่างๆเหล่านี้ว่าขนมควันทะลัก แต่ในต่างประเทศนะคะเขาก็จะเรียกว่าขนมอันนี้ว่า Dragon Breath หรือว่าลมหายใจมังกร คุณผู้ฟังลองจินตนาการดูนะคะว่าเวลามังกรหายใจเนี่ยก็จะเหมือนมีไฟใช่ไหมคะพ่นออกมา เวลาคนที่กินขนมต่างๆเข้าไปเนี่ยก็จะปกติไม่มีอะไรออกแต่ถ้ากินเจ้าขนมชนิดนี้ควันทะลักหรือลมหายใจมังกรจะมีการสามารถเอาควันออกทางปากหรือเอาควันขาวๆออกทางจมูกได้ อันตรายแน่นอนค่ะลักษณะแบบนี้นะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะหลายๆท่านหรือ ผู้ทรงคุณวุฒินะคะทุกท่านเนี่ยก็ได้แสดงถึงความกังวลว่าขนมชนิดนี้เนี่ยอาจจะมีผลเพราะว่าความเย็น ของไนโตรเจนเหลวเนี่ย มีผลต่อการ ทำลายเนื้อเยื่อเนื่องจากสัมผัสกับอุณหภูมิที่เย็นจัดของไนโตรเจนเหลวแล้วก็อาจจะทำให้เกิดการได้รับบาดเจ็บเกิดการ injury ได้นะคะหรือว่าอาจจะรุนแรงถึงขั้นขาดอากาศหายใจในช่วงขณะหนึ่งหรือขณะเวลานาน จนมีผลทำให้เป็นอันตรายกับผู้บริโภคคนนั้นได้เลยนะคะ คราวนี้เนี่ยเรามาดูกันว่าแล้วไนโตรเจนเหลวคืออะไร ไนโตรเจนเหลวนะคะเป็นหนึ่งในสารที่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงได้ยินกันมานานแล้วล่ะ อาจจะเห็นในภาพยนตร์ในโฆษณานะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็เอามาใช้ในการทำเอฟเฟกต์ต่างๆโดยทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าตัวไนโตรเจนเหลวเนี่ยเขาเป็นสารที่ทำให้เกิดสภาพอุณหภูมิที่ต่ำลงอย่างรวดเร็ว บางท่านเนี่ยอาจจะมองว่ามันเป็นสารที่ถูกสังเคราะห์ขึ้นตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ไม่ได้เป็นของที่มีอยู่ทั่วไป แต่ในความเป็นจริงแล้วในชีวิตประจำวันคนเราสัมผัสกับก๊าซไนโตรเจนกันอยู่ทุกวันและตลอดเวลา เพราะจริงๆแล้วไนโตรเจนนะคะเป็นสิ่งที่มีอยู่มากที่สุดในอากาศที่เราใช้หายใจทุกวันนี้ ในอากาศที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยไม่ได้มีแค่ออกซิเจนนะคะ มีปริมาณของก๊าซไนโตรเจนอยู่มากที่สุดคือประมาณ 78% และก็มีออกซิเจนมากเป็นอันดับ2คือ 21% ตามด้วยคาร์บอนไดออกไซด์อีก 0.4% และก็ก๊าซอื่นๆรวมถึงก๊าซเฉื่อยทั้งหลายรวมกันเนี่ยประมาณ 1% ดังนั้นค่ะไนโตรเจนเหลวก็คือสิ่งที่เราพบเป็นประจำนั่นเองแหละ ก็คือก๊าซไนโตรเจน เพียงแต่ก๊าซไนโตรเจนดังกล่าวเนี้ยมันได้ผ่านกระบวนการเพิ่มแรงดัน แล้วก็ขจัดก๊าซอื่นๆออกไปจากกระบวนการ จนอุณหภูมิของก๊าซไนโตรเจนเหลวเนี่ย ลดนะคะ แล้วก็กลายสภาพเป็นของเหลวจากก๊าซนะคะ ก็เปลี่ยนมาเป็น liquid หรือ aqueous แล้วก็มี การทำให้อุณหภูมิเนี่ยอยู่ ต่ำลงมาที่ประมาณลบ196องศาเซลเซียสภายในระบบปิดนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วเขาก็จะใช้ไนโตรเจนเหลวนะคะทางการแพทย์หรือทางการกระบวนการผลิตอาหารแปรรูปอาหาร และก็อุตสาหกรรมอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการแช่แข็งอาหารการเก็บรักษาเนื้อสัตว์ผลไม้หรือจะเป็นการขึ้นรูปวัสดุประเภทยางหรือพลาสติกที่มีการใช้ความร้อนในการผลิตและเราจะต้องลดอุณหภูมิลงเพื่อให้วัสดุเหล่านั้นเนี่ยเป็นรูปทรงขึ้นรูป ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็จะใช้ประโยชน์จากไนโตรเจนเหลวได้อย่างเต็มที่ถูกจุด แต่ในส่วนของอาหาร ในขนมควันทะลัก กลับใช้ไนโตรเจนเหลวเพื่อให้เกิดควันให้ดูมีอะไรให้ดูมีกิมมิคให้น่าสนใจ แต่ในส่วนของความปลอดภัยต่อผู้บริโภคอาจจะยังไม่ได้ คำนึงถึงดังนั้นผู้ผลิตถ้าไม่คำนึงถึงผู้บริโภคอย่างเราเราก็ต้องคำนึงถึงเองนะคะเพราะว่านั่นหมายถึงความปลอดภัยต่อสุขภาพของเราถ้าเราจะทานขนมชนิดนี้ในรูปแบบนี้เราจะต้องดูแลในส่วนเรื่องนี้นั่นเองอ้าวแล้วอย่างนั้นก็จะมีคำถามใช่ไหมคะคุณผู้ฟังว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยไนโตรเจนเหลวเนี่ยกินได้ไหมก็ต้องบอกว่ากินได้นะเพราะว่าเรายังหายใจเอาไนโตรเจนได้เลยเพียงแต่ว่าอุณหภูมิที่เราใช้หายใจเนี่ยเป็นอุณหภูมิในสภาพของไนโตรเจนที่เป็นก๊าซ อุณหภูมิก็คือจะปกติทั่วไปที่เราอาศัยอยู่ไม่ได้ ต่ำมากจนถึงลบ196องศาเซลเซียสแล้วก็ไม่ได้สูงมากจนเกิน100องศาเซลเซียสเป็นอุณหภูมิปกติที่เราอยู่อาศัยใช้ชีวิตอยู่ แต่ถ้าเราจะต้องมาสัมผัสกับไนโตรเจนเหลว ที่อุณหภูมิติดลบมากๆขนาดนี้อาจจะมีผลต่อระบบเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกาย ถ้าเป็นมือเอามือจับเนื้อเยื่อที่ผิวหนังเราอาจจะเกิดการไหม้ เกิดขึ้นได้แล้วนี่ถ้าเราทานเข้าไปนะคะหายใจออกมาด้วยเนี่ยจะขนาดไหน ดังนั้นนะคะก็เลยมีการออกมาเตือนกันถึงอันตรายนะคะจากการที่เราจะต้องสัมผัสกับไนโตรเจนเหลวโดยตรง แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณผู้ฟังก็จะมีการบอกอีกนะคะว่า แต่ว่าก็เห็นมีการพบเห็นในการขายขนมควันทะลักเนี่ยอยู่บ่อยๆก็ต้องบอกกันนะคะว่าขนมควันทะลักเนี่ยในบ้านเรานะคะ เวลาทานเนี่ยผู้ขาย ในหลายๆร้านนะคะก็จะบอกว่า สามารถที่จะ ทานขนมชนิดนี้ได้แต่อย่าทานตัวที่เป็นไนโตรเจนเหลวโดยตรง แล้วก็จะหรือถ้าไม่อย่างนั้นก็คือปล่อยให้ควันเนี่ยออกมาให้หมดก่อนแล้วค่อยกินขนมก็คือให้ไนโตรเจนเหลวเนี่ยระเหยออกไปให้หมดแล้วถึงกินขนมลงไป นะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ผู้บริโภคที่ผู้ผลิตเนี่ยบอกให้ผู้บริโภคเนี่ย ใส่ใจในเรื่องนี้แต่ก็ต้องบอกว่าในกลุ่มของผู้บริโภคอาจจะมีทั้งเด็กเล็กนะคะหรือเด็กโตซึ่งเด็กเล็กเนี่ยบางครั้งอาจจะลืมคำนึงถึงข้อเตือนคำเตือน ที่ทางผู้ขายได้บอกเอาไว้อาจจะเกิดอันตรายขึ้นมาได้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าก็เคยมี เหตุการณ์ที่ผู้บริโภคได้รับอันตรายจากการบริโภคขนมควันทะลักนะคะยกตัวอย่างเช่นในต่างประเทศ อย่างในประเทศอินโดนีเซียเขาก็ได้พบว่ามีเด็กเนี่ยเกิดอาการปวดแสบปวดร้อนที่ท้อง แล้วก็มีอาการอื่นๆอีกท้องเสียอาเจียนหลังกินขนมผสมไนโตรเจนเหลวหรือขนมควันทะลักนี้เนี่ยโดยทั้งนี้ทั้งนั้นก็ มีการเปิดเผยถึงกรณีที่รัฐบาลอินโดนีเซียเนี่ยเตือนเลยนะคะว่าการใช้ไนโตรเจนเหลวในอาหารพร้อมรับประทานหรือในขนม จะมีผลต่อสุขภาพของผู้บริโภคอย่างรุนแรง โดยทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีผล ต่อเด็กเล็กๆที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นลูกค้าของการทานขนมชนิดนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าไปสัมผัสกับบริเวณต่างๆที่เป็นผิวหนังที่เป็นเนื้อเยื่อมีความบอบบางก็จะถูกทำลายจากความเย็นจัดหรืออุณหภูมิที่ต่ำมากๆของไนโตรเจนเหลว หรือถ้าเราสูดดมเข้าไปโดยตรง ตอนที่ควันเนี่ยระเหย แล้วก็ได้รับในปริมาณที่มากพอจะทำให้เกิดการหมดสติ หรืออาเจียนหรือวิงเวียนหรือปวดหัวขึ้นมาได้ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เป็นอาการที่ เกิดขึ้นจากการที่เรานะคะสูดควันหรือว่าทานขนมที่มีไนโตรเจนเหลวเนี่ยผสม ดังนั้นถ้าอยากจะ ทานนะคะเพราะว่าเราก็จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยในการทานอาหารในร้านต่างๆอย่างร้านหรูก็มีใช้ไนโตรเจนเหลวมาทำในกลุ่มของไอศครีมเพื่อให้มันแข็งตัวเร็วขึ้นนะหรือว่ามาผสมอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราจะทานหรือในขนมควันทะลัก ก็ต้องรอให้ควันของไนโตรเจนเหลวระเหยออกไปให้หมดก่อนจึงจะกินได้หรือหากผู้บริโภคไม่แน่ใจในคุณภาพหรือความปลอดภัยของอาหารก็ไม่จำเป็นต้องเลือกซื้ออาหารที่มีส่วนผสมของไนโตรเจนเหลวปะปนอยู่นั่นเองค่ะก็เป็นเรื่องราวนะที่แม่โควิทอยากนำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะถึงตัวขนมที่ อาจจะดูชื่อน่ารักเป็นขนมแต่จริงๆแล้วเนี่ยอันตรายจากหนึ่งในองค์ประกอบของขนมนั้นเนี่ยมี อานุภาพรุนแรงมากเลยอยากให้ทุกๆคนตระหนักแล้วก็ระวังกันเอาไว้นะคะพบเห็นร้านค้าขายหรือลูกหลานนะคะไปซื้อมาเนี่ยก็พยายามที่จะให้ข้อมูลนะคะหรือถ้าเด็กยังเล็กยังไม่พร้อมข้อมูลก็อาจจะต้องให้หลีกเลี่ยง ในส่วนของอาหารหรือขนมต่างๆเหล่านี้ไปก็นำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะสำหรับเรื่องนี้ ก็เดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วช่วงที่2มีเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากอีกฝากคุณผู้ฟังติดตามค่ะ เข้าสู่ช่วงที่2ของรายการแม่ครัวหัววิทย์ by ครูชมบีค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็กำลังพูดคุยกันถึงเรื่องราวของขนมควันทะลักนะคะที่มีไอสีขาวๆเนี่ยพวยพุ่งออกมาเมื่อเราสั่งขนมชนิดนี้มาทานนะคะถึงได้ชื่อว่าขนมควันทะลักหรือที่เราเรียกว่าลมหายใจมังกรนะคะเพราะว่ามีเหมือนอากาศก๊าซที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเนี่ยเกิดขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะอย่างที่เราพูดคุยกันไปในช่วงแรกควันที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็เป็นเพราะผลพวงมาจากการใช้ไนโตรเจนเหลวคลุกเคล้าเข้าไปกับขนมที่เป็นขนมข้าวโพดอบกรอบเนี่ยนะคะก็เลยทำให้เกิดลักษณะของการที่เหมือนมีควันพวยพุ่งออกมาจากขนมที่ได้นำมาใช้เป็น องค์ประกอบในการทำให้ขนมอันนี้เนี่ยดูมีกิมมิคหรือดูมีอะไรที่น่าสนใจ อย่างที่บอกค่ะว่าตัวก๊าซไนโตรเจนเหลวเนี่ย ถ้าเรารับประทานโดยตรงหรือสัมผัสนะคะไม่ว่าจะสัมผัสด้วยการรับประทานหรือว่าสัมผัสด้วยการหยิบจับก็สามารถที่จะเกิดอันตรายกับอวัยวะนั้นๆรวมไปถึงเนื้อเยื่อต่างๆที่สัมผัสโดนไนโตรเจนเหลวแต่การที่ได้มีขนมตัวนี้เกิดขึ้น ก็ใช่ว่าจะเป็นขนมที่อันตรายไปซะทีเดียวหากนะคะหากผู้บริโภคหรือคนที่ซื้อทานเนี่ยรอให้ตัวก๊าซที่เป็น พวยพุ่งออกมาจากขนมควันทะลักเนี่ยนะคะระเหยออกไปจนหมดแล้วตัวไนโตรเจนเหลวก็คือตัวไนโตรเจนเหลวนี่แหละระเหยออกไปจนหมดแล้วเราก็สามารถที่จะทานขนมนั้นได้อย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะ และจากการที่มีควันเนี่ยพวยพุ่งออกมานะคะก็ต้องบอกว่าเป็นการปลุกกระแสสร้างความแปลกใหม่ดึงดูดลูกค้าให้ซื้อสินค้าไปรับประทานโดยเฉพาะเด็กเล็กๆนะคะจะต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียวเมื่อเห็นขนมชนิดนี้ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะแม่โควิดก็เลยอยากจะให้ข้อมูลคุณผู้ฟังเพิ่มเติมนะคะในช่วงที่2ของรายการ ถึงตัวไนโตรเจน ตัวก๊าซไนโตรเจนเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราพบเจอในอากาศที่เราหายใจในตลอดเวลาทุกๆวันอยู่แล้วนะคะมีปริมาณมากกว่าออกซิเจนด้วยซ้ำแล้วก็ตัวไนโตรเจนที่เราพบเราหายใจเนี่ยอยู่ในรูปของก๊าซนะคะพอเปลี่ยนมาเป็น liquid หรือเป็น aqueous เนี่ยก็จะสามารถที่นำมาใช้ในการประกอบอาหารได้แต่จะต้องรอให้ไนโตรเจนเหลวเหล่านี้ระเหยออกไปให้หมดก่อนถึงจะสามารถนำมาบริโภคได้นั่นเอง ตัวไนโตรเจนเหลวเป็นก๊าซเฉื่อยไม่มีสีไม่มีกลิ่นและไม่มีรส นิยมใช้นะคะในการแช่แข็งอาหารนะคะหรือเก็บรักษาผลิตภัณฑ์อาหารที่ต้องใช้ความเย็นจัดๆเนื่องจากอุณหภูมิที่อุณหภูมิต่ำเนี่ยอย่างมากถึงขั้นติดลบ 193 194 องศาเซลเซียสก็ถือว่าเป็นอุณหภูมิที่ต่ำลงมากๆเลยนะคะโดยทั้งนี้ทั้งนั้นหากนะคะ คุณผู้ฟังนะคะหรือเชฟต่างๆนะคะหรือกระทั่งร้านค้าต่างๆจะนำไนโตรเจนเหลวไปใช้ในการประกอบอาหารหรือใส่ลงไปในขนมลักษณะขนมควันทะลักแบบนี้ก็จะต้องใช้เป็นไปตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ 281 ปีพุทธศักราช 2547 เรื่องวัตถุเจือปนอาหารและก็ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขการใช้ที่กำหนดในประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ 381 ปีพุทธศักราช 2559 เรื่องวัตถุเจือปนอาหารฉบับที่ 4 อย่างเคร่งครัดด้วยนั่นเอง และหากนะคะพ่อค้าแม่ค้าหรือเชฟที่นำไปใช้เนี่ยใช้ไนโตรเจนเหลวในปริมาณเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดก็จะมี บทลงโทษไม่ว่าจะเป็นโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือหากตรวจพบว่ามีการใช้ไนโตรเจนเหลวในปริมาณมากจนเกินไปที่จะส่งผล ต่อความอันตรายนะคะหรือว่าเสี่ยงต่ออันตรายต่อผู้บริโภค จะถือว่าการกระทำนั้นเป็นการผลิตเพื่อจำหน่ายอาหารไม่บริสุทธิ์ จะต้องโทษนะคะจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเองค่ะ ค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นบทลงโทษนะคะที่มีไว้เพื่อควบคุมในเรื่องของการนำไนโตรเจนเหลวไปใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นในการแปรรูปอาหารเก็บรักษาอาหารหรือในการประกอบอาหารก็แล้วแต่ก็มีประกาศจากกระทรวงสาธารณสุขคอยควบคุมแล้วก็คอยที่จะให้นะคะความอันตรายของการใช้ไนโตรเจนเหลวในอาหารนั้นเนี่ยมี ไม่มากเพียงพอที่จะก่อให้เกิดอันตรายกับผู้บริโภคนั่นเอง โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณผู้ฟังก็ ต้องบอกคุณผู้ฟังว่าในส่วนของตัว ขนมนะคะขนมควันทะลักเนี่ยก็จะเป็นขนมที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมนะคะในช่วงขณะหนึ่งนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราอยากจะทำขนมควันทะลักเนี่ยทานเองแล้วก็อยากที่จะเซฟในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้ไนโตรเจนเหลววันนี้ในช่วงที่2นะคะช่วงเปิดครัวหัววิทย์แม่ครัวหัววิทย์ by ครูชมบีมีวิธีการทำขนมแบบนี้มาฝากกันค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะก็ต้องบอกว่าขนมควันทะลักนะคะหรือลักษณะนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาจะใช้ไนโตรเจนเหลวเพราะว่าสะดวกแล้วก็ง่ายแล้วก็วิธีการทำไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะคะเงินงบประมาณในการลงทุนเนี่ยก็ไม่มากจนเกินไปแถมขายแล้วก็กำไรดี ดังนั้นนะคะวันนี้เราก็เลยจะมาทำขนมควันทะลักกันค่ะแต่ว่าเราจะเปลี่ยนนะคะตัวที่ จากการที่เราต้องใช้ไนโตรเจนเหลวเราจะเปลี่ยนมาใช้ตัวน้ำแข็งแห้งหรือไดไอซ์กันค่ะ พอพูดถึงไดไอซ์นะคะเราลองมาทำความรู้จักกันหน่อยดีไหมคะ ตัวไดไอซ์เนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าก็คือเป็นน้ำแข็งแห้งที่อยู่ในรูปของก้อนซึ่งก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยแหละที่อยู่ในสถานะที่เป็นของแข็ง พอเกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะคะตัวที่เป็นสถานะก็จะเปลี่ยนไปจากของแข็งก็จะเกิดการระเหิดกลายไปเป็นไอ การที่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะหรือตัว ก้อนน้ำแข็งแห้งเนี่ยเกิดการระเหิด แล้วก็ ตัวก๊าซนะคะไปผสมกับไอน้ำจะเกิดการกลั่นตัวเป็นหมอกเราก็เลยมองเห็นนะคะตัวควันของไดไอซ์นะคะเป็นหมอกควันสีขาวเฉกเช่นเดียวกับตัวไนโตรเจนเหลวที่เมื่อเกิดการ ระเหยขึ้นนะคะก็จะกลายมาเป็นหมอกควันสีขาวเช่นเดียวกัน โดยทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่าตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก้อนหรือเจ้าไดไอซ์เนี่ย อันตรายก็ถือว่ามีนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเกิดสูดดมตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปเยอะๆเนี่ยก็จะเกิดอาการเวียนศีรษะเนื่องจากเราจะได้รับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปเยอะแล้วออกซิเจนเนี่ยน้อยเลยทำให้ออกซิเจนเนี่ยมีไม่เพียงพอในการที่จะเข้าไปเลี้ยงในสมองได้ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ควรนะคะที่จะมาสูดดมในส่วนของ หมอกควันจาก dry ice หรือก้อนน้ำแข็งแห้งตัวนี้ แต่ถ้านะคะเราเนี่ยจะนำมาใช้ในการประกอบอาหารอย่างในวันนี้เนี่ยที่เราจะทำเป็นเจ้าขนมควันทะลักแต่เปลี่ยนจากการใช้ไนโตรเจนเหลวมาเป็นไดไอซ์นะคะเราก็ควรจะต้องทำในสภาวะที่เปิดแล้วก็เช่นเดียวกันกับการใช้ไนโตรเจนเหลวเมื่อเราจะทานขนมเราก็ต้องรอให้หมอกควันของเจ้าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย เกิดการระเหิดนะคะกลายเป็นหมอกควันเนี่ยออกไปให้หมดก่อนแล้วเราถึงจะ กินนะคะขนมตัวนั้นๆเข้าไป ก็ต้องบอกว่าในส่วนของตัว ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย เราเนี่ยสามารถที่จะทานได้ก็เหมือนน้ำอัดลมนั่นแหละที่มีการอัดลม ก็ไม่ใช่แค่ลมจริงๆเรียกว่าน้ำอัดลมแต่จริงๆแล้วคือเป็นน้ำอัดก๊าซซึ่งก๊าซที่อัดลงไปก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ เขาเอาไปผสมในการทำเครื่องดื่มน้ำอัดลมโค้กเป๊ปซี่นะคะหรือเครื่องดื่มน้ำที่ซ่าๆนะคะทั่วไปก็จะใช้ตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เช่นเดียวกันดังนั้นนะคะอาหารที่มีส่วนผสมของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่สามารถที่จะรับประทานได้นั่นเองค่ะ ค่ะคราวนี้เราก็ สบายใจในส่วนของการนำ Dry Ice มาใช้ในการทำขนมควันทะลักที่จะทำเองในบ้านนะคะคราวนี้เรามาดูวิธีกันบ้างนะคะเราจะใช้วัตถุดิบอะไรดีก็ไปหาขนมข้าวโพดอบกรอบนะคะจะสีสันต่างๆเนี่ยก็สามารถเลือกซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปหรือว่าจะใส่ในส่วนของมัชเมลโล่เวเฟอร์นะคะในรูปแบบต่างๆจะเป็นช็อกโกแลตหรือจะสอดไส้แล้วก็มีในส่วนของวิปครีมนะคะหรือจะเติมซอสมีซอสสตรอเบอรี่บลูเบอรี่นะคะก็สามารถที่จะนำมาผสมได้และที่สำคัญก็คือเจ้าน้ำแข็งแห้งหรือ dry ice นั่นเองค่ะ ส่วนกระบวนการนะคะในการทำก็ง่ายมากเลยเริ่มด้วยการนำขนมต่างๆเนี่ยนะคะมาวางเรียงกันในถ้วยแล้วก็เริ่มจากนำขนมข้าวโพดอบกรอบมาวางเรียงในถ้วยให้สวยงามจากนั้นก็จะใส่เวเฟอร์หรือใส่มัชเมลโล่ก็ได้ตามที่ต้องการบีบวิปครีมนะคะแล้วก็ราดซอส จากนั้น เราก็ มีการนำนะคะตัวที่เป็นในส่วนของถ้วยอีกใบแล้วก็มาใส่น้ำธรรมดาก็ได้นะคะแล้วก็เติมไดไอซ์ลงไป แล้วก็นำตัวถ้วยขนมนะคะมาวางด้านบนนะคะอันนี้ก็จะให้ความรู้สึก feel เดียวเหมือนกับการที่เราทานขนมควันทะลักหรือจริงๆนะคะถ้าเราจะมีการใส่ไดไอซ์ลงไปใน ตัวขนมในให้สัมผัสกับอาหารเลยก็ได้แต่ว่าเวลากินเนี่ยต้องรอให้ตัว ไดไอซ์เนี่ยเกิดการระเหยไปให้หมดก่อนถึงจะกินเข้าไปเพราะถ้าหากเราเผลอไปกินไดไอซ์นะคะตอนที่ยังระเหิดไม่หมดแล้วก็เป็นอันตรายนะคะกับสุขภาพของ เนื้อเยื่อกับช่องปากของเราแน่นอนเพราะว่าก็จะเกิดการกัดไหม้พองนะคะเหมือนเราโดนของร้อนๆมากๆเลยเช่นเดียวกันกับการที่เราไปโดนกระทะร้อนอันนี้ก็คือของเย็นๆมากๆเย็นจัดๆแบบนี้ก็ทำให้ เนื้อเยื่อต่างๆเซลล์ต่างๆในร่างกายเราเกิดอันตรายเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะอย่างในกรณีของตัวขนมเนี่ยนะคะคุณผู้ฟังอาจจะเคยเห็นหรือเคยได้ยินมาที่ประเทศอินเดียนะคะก็จะมีร้านที่ขายม็อกเทลริมถนนในประเทศอินเดียเนี่ยเขาก็จะมีการนำเครื่องดื่มที่เป็นเครื่องดื่มน้ำสีสวยๆเนี่ยนะคะแล้วก็เทน้ำโซดาลงไปจากนั้นใส่น้ำแข็งแห้งหรือไดไอซ์ลงไปเลยเพื่อให้เกิดควันพวยพุ่งขึ้นมาอันนี้ก็ต้องบอกว่าเวลาจะทานเนี่ยต้องรอให้ไดไอซ์นะคะระเหิดไปหมดแล้วก่อนถึงจะกินเครื่องดื่มนั้นได้แต่ถ้า ระเหิดยังไม่หมดแล้วเผลอกินอันตรายแน่นอนค่ะ ก็ฝากคุณผู้ฟังไว้นะคะเผื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะในการที่เราจะใช้ อุปกรณ์ลูกเล่นต่างๆเพื่อให้ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยเกิดกิมมิคได้อย่างถูกวิธีแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรานั่นเองค่ะขอขอบคุณนะคะข้อมูลดีๆจาก คมชัดลึก .net นะคะแล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะจาก www หาหมอนะคะเรื่องอันตรายจากขนมควันทะลักที่มีเรื่องราวดีๆให้แม่ครัววิทย์นำมาฝากคุณฟังกันในสัปดาห์นี้ค่ะส่วนสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นเรื่องราวกับอะไรฝากติดตามกันสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ